ครับ
เอ่อที่นี่ใช่ห้องน้ำไหมครับ
ห้องครัวครับผมห้องครัว
อ๋อขอโทษทีครับข้อผิดครับผม
อ๋อครับครับโอ้โหห้องครัว
อาหารโต๊ะสี่ได้ยังครับผมอาหารโต๊ะสี่
ได้ได้แล้วครับโอ้ย
เจ๊เก๋เขารอนานเขาจะกลับบ้านนี่
ครับครับกินแล้วนะฮะไข่ต้มใช่ไหมฮะไข่ต้ม
ไข่ทอดไข่ทอดไข่เจียว
เออไข่ทอดไข่ทอดครับ เออเออ
เร็วเร็วเร็ว
เออ
เอาเร็วเร็วเร็วโต๊ะสามโต๊ะสามของนายยังโต๊ะต้มยำมาโต๊ะสามนายยัง
โต๊ะสามต้มยำใช่ไหมฮะโอเคครับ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 ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เร็ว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 
ผม
เอาโต๊ะสี่ไข่เจียวเอาโต๊ะสี่ไข่
โต๊ะสี่ครับโต๊ะสี่ไข่เจียวครับผม
เร็วเร็วเร็วเลย
อ่า
เอาแล้วต้มยำมาต้มยำมาโต๊ะสาม
เออโต๊ะสามต้มยำครับต้มสามต้มยำครับผม
เอาเสร็จแล้วไปเสิร์ฟเลยเสร็จแล้วไปเสิร์ฟเลย
ครับผมเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ อ่าโต๊ะอะไรก่อนครับผม
แห้งเอาไม่ได้กินแล้วโอ้โหทำไมเร็วๆเลยต้มยำเลยต้มยำ
โอ้ต้มยำต้มยำครับต้มยำครับ
โอ้โหเสร็จยังเสร็จยังเร็วๆเร็วเสิร์ฟเลยไปเสิร์ฟเลย
เสร็จแล้ว เสร็จเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
อะไรออกทางนี้ประตูอยู่ทางนี้โอ้
ครับผมครับ
คุณจะเดินวนครัวทำไมคุณท้องเออ
เออ ครับครับผมเออ
หนุ่ม
เสร็จแล้วครับผม
เห็นไหมครับ
ไข่เจียวครับ
โอเค อ่านะคะ ได้อะไรจากเกมนี้บ้างมะ คืออยากให้อยากให้เล่นให้สดแล้วก็ฟังเสียงเนาะฟังกันฟังเสียง เออ ใช่น้องสาย ลองออกไป ช่วยกันทุกคนเลยสายทุกคนสามารถทำเสียงให้สายเล่นได้หมดสายออก แต่อย่าแย่งกันนะทีละคน ลองดูทรายเข้ามาในห้องแล้วเดี๋ยว
คะ
react ตามเสียง ถ้าได้ยินเสียงอะไร
เฮ้ย ยังไม่เข้าห้องเลย